ผู้ใดนะครับที่สนใจ อยากจะสร้างบ้าน เรื่องโครงหลังคาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดแล้วครับ เลือกใช้โครงหลังคาของ Modern Truss เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีครับ คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านของผมเองนะแล้วก็เป็นคนคำนวณงบประมาณที่จะใช้ในการปลูกแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยทำเองทั้งหมดครับ มาเจอ Modern Truss เนี่ยก็ได้คุยกับพนักงานขายก็แนะนำให้เราเข้าใจในวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เป็นอย่างดีก็เกิดความเข้าใจแล้วก็มั่นใจก็เลย ตัดสินใจว่าเลือก Modern Truss เนี่ยเป็นโครงหลังคาบ้าน คือในความรู้สึกของผมนะครับคือโครงหลังคาเหล็กเนี่ยคือนานไปมันก็เป็นสนิมอันนี้คือที่บ้านเก่าก็ก็มีอยู่มันก็เป็นสนิมบางทีมันไม่ได้โดนน้ำมันเป็นไอน้ำไปเกาะเนี่ยมันก็จะเป็นสนิมน้ำสีเหลืองๆอะไรแบบเนี้ยบางทีก็หยดลงมามันก็ไม่สะอาดแต่ว่าไอ้โครงหลังคาแบบเนี้ยมันไม่เป็นสนิมมันสะอาดแล้วที่สำคัญเนี่ยมันก็แข็งแรงไม่แพ้กับเหล็ก อะไรที่ใช้อยู่ก็เลยตัดสินใจเลือกโครงหลังคาแบบนี้ Modern Truss เนี่ยจะไวแล้วก็ไม่ไม่ใช้ไม่ใช้ไฟเชื่อมใช้สกรูยึดตามจุดต่างๆมันก็จะทำให้ไม่เกิดสนิมอะไรแบบนั้นนะ เลือกใช้โครงหลังคาของ Modern Truss เนี่ย เป็นทางเลือกที่ดีครับ